จากคลิปหกสูงนะคะ มีคนบอกว่ากลัวหัวชนกำแพงทำยังไงดีคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะ คือปกติวันก็จะให้เด็กๆเตะทำหกสูงเนี่ยกับเบาะตัวใหญ่ก่อนนะคะ แต่ทีนี้พอเราคล่องแล้วก็จะมากำแพงกัน ซึ่งวิธีการเล็งกำแพงคือไม่ใช่เราเอามือพุ่งแล้วเอาหัวพุ่งไปอย่างนี้นะปึ๊กอย่างนี้ชนเลยนะคะ ปกติการวางมือเนาะหกสูง มือมันจะอยู่แนบหัวอย่างนี้ เห็นไหมฉะนั้นระนาบของกำแพงเราเอาออกมาจากห่างประมาณสักประมาณเท่านี้นิดนึง ไม่ต้องติดกับกำแพงเลยก็ได้นะคะ ห่างมาสักประมาณนิ้วสองนิ้ว ให้กำแพงอยู่ประมาณช่วงนี้เรานะคะ จากนั้นเราเล็งมือดีๆ คือบางคนชอบทำมืออย่างนี้แล้วก็วาง อันเนี้ยตัวหัวโขกเลย เพราะว่าพอวางมันจะพลาดนะคะ ฉะนั้นถ้าใครฝึกใหม่ๆ พยายามเล็งมือแค่นี้พอนะคะ เล็งใกล้ๆ จากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆ วางให้ใกล้กำแพงที่สุด แล้วลองเตะขึ้นอย่างนี้ก่อน เห็นไหมตอนนี้หัววานก็ไม่ชนกำแพงเหมือนกันนะคะ เราก็ทำไปสักสี่ห้ารอบให้รู้สึกชินก่อน พอได้แล้วเราก็วางเตะขึ้นเลย แค่นี้นะคะ เราก็จะสามารถขึ้นหกสูงได้โดยที่ไม่ชนกำแพงเลย เห็นไหมเนี่ยก็เป็นวิธีการเตะหกสูงขึ้นง่ายๆ โดยที่หัวเราจะไม่ชนกำแพงนะคะ ไปลองทำดูค่ะ